ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง 3M22 Zircon หรือ Tsirkon คืออาวุธยุทธศาสตร์ที่ทำให้โลกต้องจับตามอง รัสเซียได้ออกแบบอาวุธชนิดนี้เพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสงครามยุคใหม่ ที่ความเร็วและความแม่นยำกลายเป็นหัวใจหลักของชัยชนะ Zircon ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธทั่วไป แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงหลายทศวรรษที่หลอมรวมพลังงานจลน์ความร้อนและการนำทางด้วยระบบคอมพิวเตอร์ขั้นสูงในอาวุธเดียว Zircon ถูกพัฒนาโดยบริษัท NPO Mashinostroyeniya ซึ่งเป็นผู้ออกแบบอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัสเซีย จุดประสงค์คือเพื่อสร้างขีปนาวุธที่สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันทางอากาศที่ล้ำสมัยของชาติตะวันตก เช่น Aegis และ THAAD ด้วยความเร็วสูงถึง Mach 9 หรือประมาณ 11,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Zircon สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทำให้ไม่มีระบบใดสามารถตอบโต้ได้ทัน หัวใจของ Zircon คือเครื่องยนต์ scramjet ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้การเผาไหม้เชื้อเพลิงในอากาศที่ไหลเข้ามาด้วยความเร็วเหนือเสียง การเผาไหม้ลักษณะนี้ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเร่งความเร็วต่อเนื่องได้โดยไม่สูญเสียพลังงาน เมื่อรวมกับระบบนำทางด้วย GPS และเรดาร์ในตัวทำให้ Zircon สามารถปรับเส้นทางการบินได้แม่นยำแม้ในระยะไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร ในการทดสอบจริง Zircon ถูกปล่อยจากเรือฟริเกตแอดมิรัลกอชคอฟซึ่งเป็นเรือรบชั้นนำของกองทัพเรือรัสเซีย ผลการทดสอบยืนยันว่าขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายบนบกและในทะเลได้อย่างแม่นยำสูง รัสเซียยังมีแผนจะติดตั้ง Zircon ในเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ชั้นยาเซนคลาสเพื่อเพิ่มศักยภาพการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ในทุกพื้นที่ของโลก สิ่งที่ทำให้ Zircon พิเศษกว่าขีปนาวุธอื่นคือ ความยืดหยุ่นในการโจมตี มันสามารถบินได้ในระดับสูงมากเพื่อเพิ่มระยะทาง หรือบินต่ำใกล้พื้นน้ำทะเลเพื่อหลบการตรวจจับของเรดาร์ ด้วยความเร็วที่มากกว่าขีปนาวุธต่อต้านทั่วไปหลายเท่า Zircon สามารถเปลี่ยนทิศทางแบบกระทันหันได้ ทำให้แทบไม่มีขีปนาวุธต่อต้านใดสามารถสกัดได้สำเร็จ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า Zircon คือ Game Changer ในโลกของสงครามสมัยใหม่เพราะมันทำลายแนวคิดเดิมที่ว่าระบบป้องกันจะสามารถหยุดขีปนาวุธได้ ด้วยความเร็วระดับนี้ระบบเรดาร์แทบไม่สามารถติดตามได้ทัน และแม้จะตรวจพบก็แทบไม่มีเวลาพอที่จะตอบสนองก่อนที่ขีปนาวุธจะถึงเป้าหมาย ในเชิงยุทธศาสตร์รัสเซียมองว่า Zircon เป็นเครื่องมือทางการเมืองพอๆกับอาวุธทางทหารมันเป็นการส่งสัญญาณถึงโลกตะวันตกว่ารัสเซียยังคงครองความได้เปรียบทางเทคโนโลยีด้านขีปนาวุธเหนือเสียง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกาที่ยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบอาวุธลักษณะเดียวกัน Zircon ยังมีความสามารถในการติดตั้งหัวรบระเบิดได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบหัวรบธรรมดา conventional และหัวรบนิวเคลียร์ nuclear ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในระดับยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ Zircon กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังและมีผลต่อสมดุลทางทหารทั่วโลก ในปี 2022 รัสเซียได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Zircon เข้าประจำการในกองทัพเรือแล้ว โดยเริ่มจากเรือฟริเกตแอดมิรัลกอชคอฟซึ่งกลายเป็นเรือลำแรกของโลกที่ติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในเชิงปฏิบัติการจริง การประกาศนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลก เพราะมันหมายถึงจุดเริ่มต้นของยุคแห่งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกอย่างแท้จริง มีรายงานว่ารัสเซียยังวางแผนจะส่งออก Zircon ให้กับพันธมิตรบางประเทศในอนาคต เช่นอินเดียหรือจีนซึ่งทั้งสองประเทศก็มีโครงการพัฒนาอาวุธความเร็วเหนือเสียงของตนเองอยู่แล้ว การร่วมมือกันเช่นนี้อาจทำให้เกิดสมดุลใหม่ของพลังทางทหารในเอเชีย ในแง่ของจิตวิทยาสงคราม Zircon มีบทบาทสำคัญในการสร้าง การยับยั้ง deterrent ต่อฝ่ายตรงข้ามเพราะเพียงแค่รู้ว่าศัตรูมีอาวุธที่สามารถโจมตีได้ด้วยความเร็วแมค 9 ก็เพียงพอที่จะทำให้คู่แข่งต้องคิดใหม่ก่อนจะลงมือ ขีปนาวุธ 3M22 Zircon ไม่ได้เป็นเพียงผลงานของวิศวกรรมขั้นสูง แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทะเยอทะยานและความสามารถของรัสเซียในการคงสถานะผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหาร มันเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและพลังแห่งชาติ ที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของประเทศในทุกสถานการณ์ สุดท้าย Zircon ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการทำลายล้าง แต่มันคือคำประกาศแห่งยุคใหม่ของสงครามที่ความเร็วเหนือเสียงกลายเป็นเกราะป้องกันและคมดาบในเวลาเดียวกัน และในยุคที่โลกกำลังแข่งขันทางเทคโนโลยีอย่างเข้มข้น Zircon ยังคงยืนอยู่บนจุดสูงสุดของนวัตกรรมทางทหารแห่งศตวรรษนี้